ครับ
เรามาติดตามข่าวร้อนๆณขณะนี้นะคะ ว่ามีการรวบผู้ต้องสงสัยที่อาจจะก่อเหตุฆาตกรรม2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่านะคะตำรวจได้ควบคุม3ผู้ต้องสงสัยค่ะเป็นคนไทย1รายแล้วก็เป็นต่างด้าวสัญชาติพม่า2รายนะคะจากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนไทยนั้นให้รับการสารภาพนะคะว่าตัวเองนั้นเป็นเด็กท้ายเรือแล้วก็เป็นคนลงมือสังหาร2นักท่องเที่ยวจริงขณะที่ผู้ต้องสงสัยสัญชาติพม่า2รายนั้นก็มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเจ้าหน้าที่ได้มีการนำ DNA ของ3ผู้ต้องสงสัยส่งตรวจสอบแล้วค่ะซึ่ง หนึ่งในหลักฐานนั้นเนี่ยนะคะก็พบว่ามีภาพปรากฏในกล้องวงจรปิดค่ะขณะที่ผู้ต้องสงสัยนั้นได้เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่ริมหาดไซรีแล้วก็พบกล่องนมนะคะซึ่งมี DNA ของผู้ร่วมก่อเหตุนั้นตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะช่วงเย็นของวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นจะเดินทางลงไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ในข่าวนี้บอกว่าตอน 5 โมงเย็นเนี่ยจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการด้วยนะคะพร้อมกับผลการตรวจสอบ
แถลง
DNA ของ3ผู้ต้องสงสัยนี้ด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็ได้มีคำสั่งนะครับเด้งผู้กำกับของเกาะสมุยเลยนะครับโดยวันนี้สื่อมวลชนรายงานว่าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงมีคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงวันที่1ตุลาคมให้พันตำรวจเอกพยุงศักดิ์สุรินทร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายตั้งแต่วันที่2ตุลาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงโดยให้รายงานตัวภายใน4โมงเย็นของวันนี้นะครับขณะเดียวกันพลตำรวจตรีเดชาบุตรน้ำเพชรก็นะซึ่งเป็นผู้บัญชาการภูธรภาค 8 นะครับได้มีคำสั่งให้พันตำรวจเอกพรศักดิ์นวลหนูรองผู้บังคับการจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยแทนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับ
ฮะ
ค่ะถ้าหากว่าผบ.ตร.มีการแถลงข่าวแล้วเนี่ยเราคงจะมีรายละเอียดมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ครับ
เรามาติดตามกันกับเรื่องของการเมืองกันหน่อยค่ะวันนี้ถือว่าเป็นการ เปิดโอกาสให้กับผู้แทนจากต่างประเทศเข้าพบเป็นครั้งแรกนะคะกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งวันนี้ก็ให้การต้อนรับนายมิโนรุ คิอุชิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นในฐานะผู้แทนพิเศษรัฐบาลญี่ปุ่นและก็นายชิเกคาสุซาโตะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยพร้อมคณะนะคะที่เข้าเยี่ยมคารวะณห้องสีงาช้างตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะทางด้านของร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงภายหลังว่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่นนั้นได้นำสารแสดงความยินดีจากรัฐบาลญี่ปุ่นมามอบให้กับนายก แล้วก็เชิญนายกเดินทางเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่ให้เกียรติรัฐบาลและประเทศไทย ส่วนวันเวลาในการเดินทางนั้นจะมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยนายกรัฐมนตรีของไทยยังได้มีการชี้แจงถึงสถานการณ์ในประเทศไทย หลังจากที่คสช.เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน รวมถึงบทบาทของรัฐบาลไทยในขณะนี้ที่จำเป็นจะต้องดูแลเรื่องของความมั่นคงและก็เรื่องเศรษฐกิจด้วย เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นไปตามโรดแมพค่ะ ญี่ปุ่นเองก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และยังขอให้ไทยดูแลนักลงทุนชาวญี่ปุ่น และผ่อนปรนในเรื่องของอาหารญี่ปุ่นที่นำเข้ามาอย่างประเทศไทยด้วย นอกจากนั้นนะคะ ญี่ปุ่นเองก็ยังสนใจจะมาลงทุนในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน การบริหารจัดการน้ำ แล้วก็ดาวเทียมกับประเทศไทยมากขึ้น และยังแสดงความพร้อมที่จะร่วมลงทุนในโครงการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษทวายในพม่า พร้อมเสนอให้จัดประชุมไตรภาคีเพื่อพิจารณาเรื่องการลงทุนร่วมกัน ระหว่างไทยพม่า และก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะ นายกของไทยก็รับปากค่ะ ว่าจะดูแลนักลงทุนญี่ปุ่นให้เป็นไปตามความเท่าเทียมกันของทุกฝ่าย เช่นเดียวกับนักลงทุนประเทศอื่น แล้วก็ยังเชิญชวนให้ญี่ปุ่นมาลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่ชายแดนไทย รวมถึงการลงทุนในพื้นที่นอกเขตอุตสาหกรรมใน 18 จังหวัดของไทยด้วย ซึ่งถือว่าจะเป็นการกระจายเม็ดเงินในพื้นที่ได้ค่ะ
อืมนะครับ
น่าสนใจเรื่องญี่ปุ่นสนใจจะลงทุนกับไทย
ฮะ
ค่ะ
ที่ทวาย
ครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทวายนะเป็นโครงการนำร่องที่จะทำเรื่องท่าเรือแล้วก็คลังสินค้าขนาดใหญ่ แต่มันก็เกิดปัญหาขึ้นเยอะแยะมากมาย
<laughs>
พยายามถามคนพม่าเวลาไปเนี่ยเขาก็ขี้เกียจจะพูดถึง เพราะว่ามันเกี่ยวพัน
เยอะ
กับ
ค่ะ
เยอะเยอะอืม
คนไทยนะแต่เขาบอกว่าที่ล่วงหน้าไปแล้วพอทวายพักเนี่ยญี่ปุ่นมาลงทุนที่ท่าเรือซีเรียม
อืม
ซึ่งเป็นเมืองท่าเก่าแก่ของพม่าขนถ่ายสินค้ากันมาตั้งแต่อดีตเป็นร้อยร้อยปีแล้ว มีศักยภาพที่จะเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ได้ ญี่ปุ่นได้ลงทุนแล้วก็เดินหน้าก่อสร้างไปกว่า 50% แล้ว
คือพูดจริงๆนะครับ อยากให้รัฐบาลท่านประยุทธ์เนี่ยวางรากฐานให้ดีๆเลยเพราะว่าณขณะนี้เองเนี่ยพม่า
ครับ ครับ
ทางตะวันตกนะครับพม่าตะวันออกก็คือกัมพูชาเวียดนาม
เวียดนาม
สองทิศสามประเทศเนี่ย
ครับ
จะเป็นคู่แข่งของเราที่สำคัญมาก
สิ่งที่คุณกรณ์พูดเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
ที่บอกว่าได้คุยกับนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาย้ำเรื่องโลจิสติก
อืม ฮะ
ตรงเนี้ยโจทย์ใหญ่มากเลย ถ้าคุณไปดูในลาวเวลานี้ความที่ประเทศไทยไม่ขยับเนี่ยจีนมาจัดการลาวเรื่องโลจิสติกเพราะเขาจะต้องใช้
ถูก ถูก
นะแต่ถ้าเราไม่ขยับเนี่ยในที่สุดแล้วรอบบ้านเราเนี่ยโลจิสติกมันจะนำไปหมด ในขณะที่ภูมิประเทศจริงๆที่ตั้งของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่จะมีศักยภาพที่สุด
เดี๋ยวเคารพธงชาติ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เดินหน้าประเทศไทยแล้วกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเรา3คนรับใช้เรื่องโลจิสติกเพิ่มให้คุณผู้ชมอีกนิดหนึ่งนะครับเท่าที่เวลาจะอำนวยและจะเห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวเจอกันหลังเคารพธงชาติครับ
ครับ ครับ